สวัสดีครับเผือกเองครับ จากที่ไปเยือนโรงงานของ Beiersdorf มาแล้ว วันนี้ครับมาดูที่ Head Office บ้าง โอ้โหนี่ขยันมากนะ เว็บไซต์ไปซื้อของพนักงาน สามหมื่นค่ารับขวัญนี่มีลูกแค่เจ็ดคนผมก็ได้สองแสนแล้วอย่างเงี้ยสังเกตว่าพอถามเรื่องของกินนี่มาแบบพรั่งพรูเลยนะฮะคือตอบคล่องกว่าเรื่องของงาน
สามหมื่นบาท
ตอนนี้ผมน้ำลายยืดหรือยังไม่รู้เนี่ยยังเนาะโอเค
ยังยัง
รถไฟฟ้าช่องนนทรีลงปุ๊บเดินทางเชื่อมมา เดินทางง่ายมาก คืออยู่ใจกลางเมืองเลย ถึงแล้วครับ ตึกสาทรสแควร์ถ้าอยู่นี่คืออย่างหนึ่งลงมาก็ของกินเพียบเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมาพบกับคุณเจี๊ยบอะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ได้ครับ ได้ครับอ๋อ
สวัสดีค่ะคุณเผือก ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ เผือกครับผมคุณเจี๊ยบแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อเจี๊ยบนะคะ ตอนนี้เป็น General Manager Beiersdorf ประเทศไทยค่ะ ดูแลธุรกิจทั้งหมดของ Beiersdorf ที่นี่ค่ะ
ที่ตรงนู้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า พี ซี ถูกไหมครับแล้วแล้วที่นี่เราจะเรียก
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเราเป็นบริษัทที่เหมือนจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ Nivea แล้วก็ Eucerin ดังนั้นเราเลยเรียกย่อๆว่า ดี ซี คือ Distribution Center แต่ส่วนใหญ่หลายๆคนก็จะเรียกง่ายๆว่าออฟฟิศสาทร
งั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าครับพี่เจี๊ยบครับสบายๆเดี๋ยวนี้เนี่ยเทรนด์ของการมองหางานของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไปจากยุคพวกผมทำงานเยอะมากเลยครับ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
Beiersdorf เนี่ยมีนโยบายอะไรเหล่านี้บ้างไหมฮะ
อืม ณวันนี้เนี่ยบริษัทเราเนี่ยมีนโยบายคือเราเรียกว่าเป็นสามสอง สูตรสามสองใช่
สามสองอะครับ
ก็คือคุณมาทำงานออฟฟิศสามวัน แล้วก็สองวันเนี่ยคุณสามารถที่จะทำงานที่บ้านหรือว่าที่ไหนก็ได้โดยที่เราไม่ได้กำหนดว่าสองวันนั้นเนี่ยจะต้องเป็นวันไหน
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานในแต่ละวันนะคะ ก็คือเป็นเรียกได้ว่าเป็น
ครับครับ
flexi
อืม
location ในการทำงาน
แล้วก็ไม่ต้องเอ่อ register อะไรด้วยเหรอครับคือ
อ่าไม่ต้องค่ะ หนึ่งใน core value ของบริษัทเรานะคะมีเรื่องของ
ครับ
trust เรื่องของความไว้ใจ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้ต้องบังคับให้พนักงานเนี่ยต้องมาตอกบัตรก็คือเป็น
อืม ครับ
trust based system หรือบางทีเป็นอย่างในยุคนี้นะคะ ถ้าคุณเผื่อเห็นช่วงก่อนนั้นเนี่ยฝุ่นจะเยอะมากเราก็เปิดให้มีความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นไปอีกว่าถ้าบางคนอาจจะลำบากหรือมีปัญหาสุขภาพเนี่ยก็คุณสามารถที่จะคุยกับหัวหน้างานเพื่อขอทำงานที่บ้านเนี่ยได้มากกว่าสองวันก็ได้เหมือนกัน
โอ้ อืม
ตอนนี้เรามองว่าพนักงานเราเป็นเหมือนศูนย์กลาง
ครับ
ของของการทำงานเป็นคนที่ขับเคลื่อนธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามที่จะปรับปรุงให้ความยืดหยุ่นได้ เราก็พยายามจะพิจารณาเรื่องนี้
ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องขออนุญาตเดินทัวร์ให้ทั่วออฟฟิศเลย
วันนี้เดี๋ยวให้คุณแนทพาคุณเผือก้ทัวร์ออฟฟิศเราอะนะคะค่ะ
โอ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคงั้นขอบคุณพี่เจี๊ยบมากนะครับวันนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะค่ะ
พี่แนทอยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ
ต้องบอกว่าแนทอยู่ที่นี่มา สิบหก ปีแล้วนะคะ
สิบหกปี
ใช่ค่ะถูกต้อง
พี่นายเริ่มทำงานตั้งแต่แปดขวบนะฮะหรือ
<laughs> ไม่
พี่นายตั้งยี่สิบต้นๆนะฮะทำไมไม่ไปไหนเลยพี่นาย
ไม่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเนอะว่าทำไมเราไม่ไปไหน
เหตุผลจะซ่อนอยู่ตาม
ซ่อนอยู่
จุดต่างๆ
ใช่ ต้องบอกว่าแนทตัวแนทสังกัดกับทีมที่อยู่ global แต่ว่า
ก็คือดีลตรงกับทางเยอรมันนะ
ใช่ แต่ว่า location base แนทอยู่ในออฟฟิศของ
อือฮึ
Bangkok ก็คือที่กรุงเทพนี้ ในเรื่องของการทำงานใน international company ภาษาสำคัญโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
ซึ่งเรามีตัวช่วย
Talking Dict เก่ามากพี่นะเดี๋ยวนี้ยังมีขายอยู่ไม่รู้ Talking Dict Talking Dict เกิดทันกันไหมฮะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆเครื่องคิดเลขฮะ แล้วจริงๆตัวช่วยคืออะไรอะ
ใช่ใช่ใช่ เรียกว่าเป็น English Clinic นะคะ เรามีครูเจ้าของภาษามาช่วยเพิ่มความมั่นใจเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษ
อ๋อเหรอ อ๋อนี่ไงเนี่ย
มิสเตอร์โรเบิร์ต Hi
Hi สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องเข้าใจก่อนว่าในส่วนของที่เราทำตรงนี้ค่ะ มันจะไม่ใช่ classroom ฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณครูโรเบิร์ตเนี่ยค่ะสามารถที่จะจองเวลาเข้ามา สามารถเรียนออนไลน์ก็ได้ หรือมาเรียน
อืม
onsite แบบนี้ พบเจอคุณครูได้ คุณครูโรเบิร์ตอะ speak English นะ get free cookie นี่คือเทคนิคของคุณครูใช่ค่ะ
Really? Wow. If I want to to communicate in English, what is the most important thing?
Most important thing is don't be frightened of making mistakes.
Yeah.
Speaking is not an exam.
Uh-huh.
Not, it's not education. It's just, it's life.
Mm.
We make mistakes naturally.
Uh, my cookie.
I am making them tomorrow.
<laughs> Okay, I will come back tomorrow to get a cookie.
You need to come again.
Okay. เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อ
ไปชม canteen ใหม่ของเราดีกว่าค่ะ เราเพิ่ง renovate ค่ะเรายังไม่ได้grand
อ๋อ
opening เลยเนอะวันนี้ถือว่าเป็น soft opening ให้กับคุณเผือกโดยเฉพาะเลย
ครับ
จริงๆก็มีอุปกรณ์โดยทั่วไปเนอะเหมือนใน canteen
โอเค ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณปังอยากทานด้วยเล้ย
มีน้องด้วย
ใช่ค่ะ
โทษนะฮะขออนุญาตนะ กี่เดือนแล้วครับ
อ่ะแปดเดือนแล้วค่ะ
ว้าวกำลังจะมาแล้วขออนุญาตถามถึงเรื่องของสวัสดิการคนท้อง
ใช่
เห็นว่าอีกหนึ่งความโชคดีของคุณปาล์มก็คือน้องมาตรงเวลาพอดี เพราะว่า
ใช่ค่ะ
สวัสดิการปรับขึ้นพอดีเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้สวัสดิการคนท้องที่นี่เป็นยังไงฮะ
ก่อนหน้านี้ได้แค่เก้าสิบวันค่ะ
จ่ายเงินไหม
จ่ายค่ะแต่พอมาปีนี้ขยับใหม่ทีนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบวันลาสี่เดือนเงินเดือนก็ได้สี่เดือนด้วยแต่ว่าไม่ได้แค่เฉพาะคุณแม่นะคะถ้าเป็นคุณพ่อที่ทำงานที่บริษัทนี้ก็ลาได้สิบวันก็ได้รับค่าจ้างเหมือนกัน
ครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดนะ คนจะคิดว่าคุณแม่เนี่ยหลังคลอดเนี่ยต้องแบบลางานต้องใช้เวลาแต่จริงๆแล้วอีกหนึ่งคนที่ต้องช่วยเหลือกันแล้วก็ควรได้ลาด้วยก็คือคุณพ่อ
ใช่ก็ยังไม่หมดด้วยปกติเราถ้าสมมติว่าเราคลอดลูกจะได้อะไรคะค่ารับขวัญ
มีอะไรครับ อ่าใช่
อ่
ค่าได้ๆ
มี
า
ต่างๆมีค่ะบริษัทเพิ่มให้อีกสามหมื่นค่ะ
เหรอฮะ สามหมื่นค่ารับขวัญ
สามหมื่นบาทค่ารับขวัญค่ะ
นี่มีลูกแค่เจ็ดคนผมก็ได้สองแสนแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็พอลูกสักสี่ห้าเดือนเริ่มคอแข็งแล้วก็พามาไหว้ทุกคนแล้วก็รับทองรับ ใช
อาจจะมี่เพิ่มเติม
มีเพิ่มเติมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปตามล่านะครับหาพนักงานท่านอื่นๆบ้าง
คุณก๊อฟสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังจะไปไหนครับเนี่ยกำลังจะไปไหนครับเนี่ย
ได้เลยประชุมดีเลยครับ
ขอขอผมญาตเดินตามไปด้วยนะฮะ
ก่อนเข้าประชุมค่ะ
ได้
อุ๊ยนี่มีล็อกเกอร์ด้วย
เดี๋ยวผมเก็บของแป๊บนึงเออ
อ๋อได้ครับอ๋อ
จริงต้องบอกว่าตรงนี้ก็เป็นล็อกเกอร์สำหรับเพื่อนพนักงาน
ที่ชอบเลยนะครับสวัสดิการทั่วไปแล้วเนี่ยพื้นฐานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเราเองหรือว่าครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่ครองแม้แต่คนที่เขาเรียกว่าชอบเพศเดียวกันหรือว่า
พื้นฐานทั่วไปอ่า อ่า
แอล จี บี ที เนี่ยนะครับบริษัทก็ยังให้สวัสดิการด้วย
อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวขอเสริมนะคะในส่วนของสวัสดิการที่คุณก๊อฟกำลังพูดถึงเนอะเขาเรียกว่าประกันสุขภาพกลุ่มนะคะสำหรับเพื่อนพนักงานทุกคนอย่างเช่นคนที่มีครอบครัวนะคะก็สามารถที่จะเรียกว่ามีรายชื่อบุคคลในครอบครัวอย่างเช่นสามีภรรยาแล้วก็ลูกที่จะอยู่ในกลุ่มประกันสุขภาพกลุ่มนั้นด้วยใช่ค่ะ
ครับ อ่า อ๋อ ครับ ได้สิทธิ์ด้วยเหรอฮะ ดูแลถึงครอบครัวเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะนะคะ
อ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าคนที่เอ่อไม่ได้เป็นครอบครัวไม่ได้แต่งงาน
บริษัทเราเนี่ยให้สวัสดิการกับ แอล จี บี ที คิว เนี่ยก่อนที่จะมีสมรสเท่าเทียมของยูนี่อีกนะ
ก็จะมีส่วนที่รองรับในส่วนนี้ด้วยว่าถ้าเป็น partner อ่าต้องเรียกว่าเป็น partner
อยู่ในอ่า ครับ partner อ่า คู่ชีวิต
ใช่ค่ะก็สามารถจะใช้ตรงนั้นได้ด้วย
โดยที่ต้องจดทะเบียนเป็นหลักเป็นฐานไหมหรือแค่ว่าเรากรอกชื่อสมมุติเป็นแฟนกันเฉย
เมื่อกี้คุณก๊อฟเพิ่งบอกไปนะว่าเรา launch ก่อนที่จะมีสมรสเท่าเทียมฉะนั้นน่ะจริงๆแล้ว
ๆก็ อ่าฮะ
ไม่จำเป็น
มัน open อยู่แล้ว
พันธะทางใจก็พอ
อ๋อดีจังเลย
อืม
ค่ะ
อ่ะ
นอกจากเขาจะดูแลในเรื่องของสวัสดิการทั่วไปแล้วยังมี extra ให้เขาก็ให้ budget นะครับไม่เกิน เจ็ดพัน ครับ
ต่อปีเหรอฮะ
ครับ
ใช่ค่ะคือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเป็นเป็นสวัสดิการที่เพิ่มเติมขึ้นมาเราก็จะมีวงเงินให้เพื่อนพนักงานเนี่ย
โอ้
เจ็ดพัน บาทต่อปีนะคะ
ใช้อะไรได้บ้างครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเผือก
ครับ
แบบรู้สึกเมื่อยล้าอยากจะไปสปาไป wellness program เนี่ยก็สามารถที่จะนำส่วนนั้นมาเบิกในส่วนค่าใช้จ่าย
อืม อืม
เจ็ดพัน บาทนี้ได้สมมุติรู้สึกว่าอยากจะไปท่องเที่ยวเนอะจริงๆเราต้องบอกว่า
อ๋อ ครับ
เจ็ดพัน เนี่ยก็ cover ในการส่วนที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินได้ด้วย
ตั๋วเครื่องบินตั๋วโรงแรมคือจริงๆใช้ได้ทุกอย่าง
ใช่
ในงบนี้เจ็ดพัน
ต้องใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
บาท ต่อปีนะครับทุกคนได้ไหมฮะ
เรา
เจ็ดพัน นี้
ได้ค่ะ
ได้หมด
เข้ามาใหม่ได้เลยอะฮะ
ได้ทุกคน ได้ค่ะ
ผมนึกว่าต้องให้กับพนักงานเอ่อห้าปีขึ้นไป
อ่าไม่ใช่
อะไรอย่างนี้ทุกคนได้หมด
สำหรับพนักใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟต้องไปประชุมต่อถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับไปถึงเวลาประชุมพอดีเลย
ทำไมถึงต้องวาง Product สวยงามโชว์ display ไว้แบบนี้ครับ
เวลาที่ผู้บริโภคหรือ consumer
อืม
เข้ามาดูเนี่ยเขาจะเห็นอะไรเราก็สามารถที่จะแบบเฮ้ยทำการดูวิเคราะห์จัดเรียงก่อน
ครับ อ๋อ อ๋อ
ที่จะนำเข้าสู่ตลาดจริง
ชอบอะไรที่สุดใน Beiersdorf ครับพี่
นอกจากบ้านแล้วที่นี่คือบ้านหลังที่สอง
อืม
ผมสามารถที่จะทำงานได้ออกกำลังกายได้ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้ละก็คือมีความสุขพอ
เขาก็ยังดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยวิ่งถ้าไปวิ่ง สิบเค นี่ล้าน่าดูเลยฮะ
อันนี้สิบเคอย่างน้อยนี่คือผมยี่สิบห้าครับ
เขาคุยด้วยนะฮะอ๋อ
ทำงานที่นี่แล้วมีความสุขเพื่อนร่วมงานแบบดีค่ะก็ถ้าเราเจอสังคมดีเพื่อนร่วมงานดีหัวหน้าดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำงาน
ครับ คนที่นี่กินข้าวที่ไหนกัน
จริงๆก็กินไปทั่วเลยค่ะเพราะว่า <laughs> คือคนที่เนี่ย enjoy eating มาก
คือลงไปข้างล่างมันมัน
ไม่ไม่ถ้าลงไปข้างล่างมันจะแบบเป็นอะไรที่เน้นเร็วเนาะแต่ว่าเราก็จะมีร้านอร่อยในดวงใจตรงข้ามเป็นร้านข้าวแกงเป็นบะหมี่ลุงบะหมี่ลุงในบะหมี่เกี๊ยวอร่อยมากข้ามไปฝั่งนู้นเอ็มพายก็จะแบบเป็น food court แต่ก็จะมีร้านดังๆร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวขาหมูอะไรแต่บางทีถ้าไปจะนั่งรถไปกินไกลๆกันนิดนึงขาหมูตอกสีลมก๋วยเตี๋ยวเป็ดสามย่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
สังเกตว่าพอถามเรื่องของกินนี่มาแบบพรั่งพรูเลยนะฮะคือตอบคล่องกว่าเรื่องของงานนะครับ
ค่ะ
ตะกี้เราเดินชมแล้วเนาะออฟฟิศในส่วนของชั้นเจ็ดเดี๋ยวเราพาคุณเผือกไปชมออฟฟิศในส่วนชั้นหกบ้าง
ครับ ครับ โอ้โหนี่ขยันมากครับไม่กล้าเข้าไปกวนเลยฮะดูแล้วน่าจะเคร่งเครียดอยู่ อันนี้คือกำลังตรวจเว็บไซต์หรือตรวจอะไรกันอยู่นะฮะ
อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่เป็นแบบว่าไว้ซื้อของของพนักงาน
คนนอกไม่มีลิงก์นี้
ไม่มี
ไม่มีครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสวัสดิการของพนักงานเนอะเราเรียกส่วนนี้ว่า staff sale ค่ะ ตัวพนักงานเองเนี่ยจะมีสิทธิ์สั่งสินค้านะคะ ทั้งสองแบรนด์ก็คือ Nivea กับ Eucerin นะคะหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี้ย maximum ก็คือ สอง ชิ้น
โอเคผมไม่รบกวนฮะช้อปปิ้งกันให้เต็มที่เลยนะครับครับครับ
แวะมาทักทาย เอช อาร์ กันบ้างดีกว่า
อะไรเป็นความลับปิดก่อนนะฮะครับครับครับ
ด้วยบรรยากาศด้วยการทำงานอะมันมีความอบอุ่นอะมันมีความแคร์สูงมากอืม
คือไม่ได้มีแค่มอตโต้ที่แปะอยู่หรือไม่ได้มีแค่แบบ
มันไม่ใช่แค่คำพูด
อ่า
มันเป็นสิ่งที่บริษัทเขาแสดงออกมาจริงๆอะแล้วเราเรารับรู้กันได้ครับ
อืม ครับตอบได้สมกับเป็น เอช อาร์ มากๆเลยครับ <laughs> ตอนนั้นผมไปที่ฝั่ง พี ซี ครับฝั่งโรงงานเขาจะมีซุ้มนวด
ค่ะ ค่ะ
โดยผู้พิการทางสายตา
ค่ะ
ที่นี่มีไหมฮะ
ที่นี่ก็มีค่ะ
สวัสดีครับขอใช้บริการหน่อยนะครับ
หนึ่งกิจกรรมที่ทางบริษัทเห็นความสำคัญก็คือการที่ให้โอกาสจ้างงานผู้พิการเข้ามาร่วมงานกับเรานะคะ
ครับ มีทุกวันไหมฮะ
มีทุกวันอังคารกับวันพฤหัสสองวันต่อสัปดาห์
ตอนนี้ผมน้ำลายยืดหรือยังไม่รู้เนี่ยไม่แน่ใจยังเนาะโอเค
ยังยังยัง
ครับอันนี้ก็คือพนักงานใหม่นี่เราเพิ่งเจอเลยในระดับแบบสองอาทิตย์เท่านั้นเอง
ยังได้อยู่ ใช่
ก็โปรแกรมนี้จะชื่อว่า Winnership Program ค่ะ เป็นโปรแกรมฝึกงานในระยะเวลา เก้า เดือน โดยที่ว่าเราจะได้ลงมือทำจริงกับโปรเจกต์ แล้วก็ด้วยความที่เป็นบริษัทที่ international ก็จะได้ทำงานร่วมกับคนต่างชาติ แล้วก็เราจะได้เอ่อเรียนรู้กับ เอ่อหัวหน้าแล้วก็ผู้บริหารด้วยค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าตัว Winnership โปรแกรมนี้เรามองหาน้องๆที่เพิ่งจบการศึกษานะคะมาเข้าร่วมโปรแกรมกับเรานะคะแน่นอนเมื่อจบโครงการไป เก้า เดือนแล้วเนี่ยน้องอาจจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกับเราอย่างเต็มตัวด้วย
พี่นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวเราจะไปเจอคุณฝ้ายกันนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งสวัสดิการที่น่าสนใจค่ะสวัสดิการเกี่ยวกับโรคร้ายแรง
ครับ สักครู่เดียวครับ
หลังจากคุณเผือกตื่น <laughs> หลับไปแล้ว
ซึ่งสวัสดิการที่พี่แนทเกริ่นไว้ก็คือเรื่องของโรคร้าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับอันนี้
ก็คือปีที่แล้วค่ะคุณแม่เป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็ลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง
อ๋อ ครับ
ทำให้ต้องแบบไปหาคุณหมอค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะทั้งทำคีโมทั้งแบบตรวจเลือดทั้งแบบ
อืมอืม
follow up ต่างๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่บริษัทอะคือแบบมีสวัสดิการตรงนี้เพราะว่าได้
ครับ
อือฮึ
วันลาพิเศษ สิบ วัน เป็นวันลาที่เราได้สามารถไปแบบดูแลคุณแม่ได้อย่างเต็มที่จริงๆ เวลาที่แบบไปทำคีโมเงี้ยเราก็สามารถไปแบบอยู่เป็นเพื่อนเขาได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือนอกจากที่ได้เวลา
ครับ อืมอืม
สิบ วันนะคะ ก็คือสามารถเป็น flexible hour คือว่าเราสามารถทำงานที่โรงพยาบาลได้เพราะว่าคือนอกจากนโยบายที่ดีแล้วอะคือเพื่อนร่วมงานนายแล้วก็ลูกน้องเนี่ยค่ะคือแบบเข้าใจจริงๆ
อืม อืม อืมอันนี้ก็สำคัญ
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือให้การ
อืม
support ทางด้านงาน แล้วก็จิตใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากครอบครัวค่ะคือถ้าเกิดว่าพนักงานเองเนี่ยเป็นโรคร้ายบริษัทก็คือยังสามารถช่วยให้เราสามารถไปรักษาตัวได้
ครับ อ่าเรา
แล้วก็
อืม
อือฮึ
คงความเป็นพนักงานเนี่ยนะคะถึง หนึ่งปี
อืม
แล้วก็ยังได้เงินเดือนแล้วก็โบนัสตามปกติด้วย
ค่ะ ใช่
ซึ่งอันนี้คือแบบ
โอ้โฮ
ตอนที่ไปฟังนโยบายรู้สึกว่าเออแบบที่นี่แบบดีจริงๆแล้วแล้วก็เออเราไม่เคยได้ยินนโยบายแบบนี้
เออ ผมว่าสวัสดิการนี้หาไม่ได้ที่ไหนง่ายๆนะครับ
ใช่
ผมไปทัวร์บริษัทมาเยอะมากแต่ว่าไม่เคยเห็นแบบนี้นะอีกเรื่องหนึ่งที่หลาย ๆ บริษัทให้ความสำคัญก็คือเรื่องของความเครียดต่างๆ สุขภาพจิตของพนักงาน
ใช่ค่ะ
ที่นี่มีช่วยอะไรเรื่องพวกนี้บ้างครับ
จริง เราก็จะมีแอปพลิเคชันที่ทางพนักงานเนี่ยสามารถที่จะลงทะเบียน
ครับ
ได้พูดคุยกับนักบำบัด
อืม
หรือจิตแพทย์นะคะจริงๆก็คือเข้าไปในแอปพลิเคชันนั้น
ครับ
ไม่ต้องกังวลด้วยว่าข้อมูลหรือความลับที่เราคุยหรือความเครียดที่เราอาจจะไม่อยากจะเปิดเผยนะคะ ให้กับคนอื่นได้รู้เนี่ยก็มันก็จะไม่มีก็จะพูดคุยกับทางนักบำบัดแล้วก็จิตแพทย์โดยตรง
ก็คือคุยกันผ่านแอป บางทีบางคนมาเจอตัวต่อหน้าอาจจะไม่กล้าเล่าบ้างอะไรบ้างบางทีเพื่อนๆเห็นเข้าไปคุยกับนักจิตวิทยาเป็นเรื่องเป็นราวอีกเธอเป็นอะไรบางคนอยากเก็บให้มันอยู่กับตัว
ใช่ค่ะ ใช่ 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 ใช่ค่ะใช่
ก็คุยผ่านแอปได้
ใช่ค่ะใช่
คือดูแลทั้งสุขภาพกาย
อือฮึ
สุขภาพใจ
ใจด้วย
ใช่
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะพนักงานด้วย ครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณคุณฝ้ายมากเลยครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ โอ้วันนี้ทัวร์มาทั่วออฟฟิศเลยครับ เดี๋ยวหลังจากเลิกงานเดี๋ยวผมต้องไปออกกำลังกายสักหน่อยเลยเลยขออนุญาตถามนิดนึงว่าพนักงานที่ Beiersdorf นี่มีฟิตนงฟิตเนสอะไรบ้างไหมครับผมยังไม่เห็นเป็นโซนฟิตเนสที่นี่เลยฮะ
สิ่งนี้จะเป็นสวัสดิการอีกรูปแบบหนึ่งที่บริษัทให้ก็คือเราให้สมาชิก Fitness First ค่ะ สาขาไหนก็ได้นะคะ
อ๋อสาขาไหนก็ได้อะฮะ
ถูกต้องค่ะ สาขาที่ใกล้ที่สุด
อ๋อ
สาขาที่ตึกนี้เลย
ที่ตึกนี้มี
ใช่
สมมุติว่าผมไม่สะดวกมามาออกกำลังกายที่นี่ผมสะดวกแถวบ้านผมก็ได้
ได้ ได้เหมือนกันค่ะ
ทุกสาขา
ถูกต้องค่ะ
ทุกปีตลอดอายุการทำงานเลยเหรอฮะ
ใช่
โอ้ดีจังเลยฮะเพราะฉะนั้นพนักงานที่นี่ก็ ดูแล
Fit and firm Fit and firm
เออ หลายสวัสดิการนะครับที่ผมถูกใจที่นี่มาก วันนี้จากที่ไปทัวร์มา ผมไม่ค่อยเคยเห็นสวัสดิการที่ดีแบบนี้ในบริษัทขนาดใหญ่ที่ผมไปมา มีหลาย ๆ สวัสดิการที่ผมว่าคนนอกอะอิจฉาพนักงาน Beiersdorf แน่นอน โอเค วันนี้ต้องขอบคุณพี่แนทมาก ๆ ที่พาผมทัวร์แบบทั่ว Beiersdorf เลยนะครับ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณมาก ๆเลยครับพี่แนทครับเดี๋ยวผมคงต้องขอตัวไปออกกำลังกายต่อก่อน
ยินดีค่ะ ได้เลย บ๊ายบาย
ไปออกกำลังกายก่อนนะ ออกที่ไหนก็ได้ชาว Beiersdorf ครับ อ่ะลิฟต์อยู่ไหนออก